เพื่อนๆครับหลายคนบอกว่าเวลาไปสายนะนัดกับเพื่อนไว้นัดกับเถ้าแก่นัดกับลูกค้าไว้ เวลาไปสายเราต้องบอกยังไง ต้องขอโทษลูกค้าและขอโทษเถ้าแก่ยังไง เราพูดยังไงเราฟังดูนะครับ ใช้เวลา1นาทีนะ ขอโทษครับ ผมมาสาย对不起แปลว่าขอโทษใช่ไหมครับ对不起我迟到了ฉันสายนะผมมาสายนะครับ我ฉัน迟到了มาสาย迟到了มาสาย หรือบางคนบอก我来迟到ฉันมาสายนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ เวลาเราเอาใช้คุยขอโทษกับคนที่เขารอเราแล้วเราไปไม่ทันเวลานะครับ เราจะพูดยังไง对不起ขอโทษนะครับ我迟到了ครูหยางคะนัดไว้10โมงแต่มาถึง 11โมงครึ่ง杨老师对不起我来迟到了หรือจะบอกว่า我迟到了我ฉัน迟到了สายละ迟到สาย迟到มาสายนั่นเองนะครับ我迟到了นั่นเองนะครับ ง่ายๆแบบนี้นะครับ ใช้เวลา 1 นาทีเราก็จะจำได้สำหรับคนไหนที่สนใจอยากเรียนกับครูนะครับ ทุกๆ คืนเวลา2ทุ่มสามารถมาเรียนกับครูได้ แล้วก็กลางวันสำหรับคอร์สสไลด์เรียนฟรี เน้นสนทนานะ 10โมงเช้ารอบที่ 1 รอบที่ 2 บ่าย 2 รออะไรอยู่ล่ะ ฝากกดติดตามเลยนะครับ ขอบคุณครับ